ผมท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงพาพี่พาน้องเดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องก้องน้องเพิ่นว่าเป็นฝันดีโอ้ยเป็นพญาแถนพอเที่ยงเกิดมาพอเที่ยงก็บ่เคยเห็นเนาะพญาแถนเป็นโตจังไดเนาะแต่ว่าน้องก้องว่าเป็นผู้ชายอายุหลายแล้วเด้อายุเจ็ดสิบเก้าปีเหาะเบิ่มๆลงมาจากฟ้าลงมาบอกให้น้องก้องไปบวชว่าซั่นอยากให้น้องก้องไปบวชมันก็ขาดปัจจุบันใจแล้วเนาะในการบวชเนาะครับเพิ่นครับผมเนาะท่านผู้ชมเนาะจะเดินทางไปบวชมันก็ต้องขี่รถไปเติมน้ำมันน้ำมัน แต่ว่ามันบ่ยาก เดี๋ยวสิให้เลขเด็ดๆสามตัวเอาไปซื้อถือแล้วให้ไปบวชว่าซั่นแต่ว่าสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงอยากพี่น้องไปฟังชัดๆจากปากน้องกองเนาะครับผมเนาะไปครับเพราะว่าระยะห่างไปฟังชัดๆพร้อมๆกันครับผมแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง สตาร์ด้า Channel วี สอง ด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องก้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องก้องครับสวัสดีครับ
ค่ะน้องก้องสวัสดีค่ะ
โอ้ครับมานี่ก็อ้วนสมบูรณ์ขึ้นกว่าเก่าเนาะครับพ่อเทือง
แม่นตอนคลิปแรกๆนั่นโอ้รู้สึกว่าหน้าตาก็บ่ผ่องใสเดี๋ยวนี้หน้าตาผ่องใส
อืม ครับสดใสขึ้นกว่าเก่าหลายครับ
อืม
ฝันแนวไหนครับน้องก้อง
ฝันว่าเห็นพญาแถนน่ะ
ฝันเห็นพญาแถน
ครับ
เอาแนวไหนครับพญาแถนนี่
เพิ่นสิบวชให้นะ
เพิ่นสิให้บวชให้
ครับ
เพิ่นอยากให้ไปบวช
ครับเพิ่นอยากให้ไปบวชนะครับ
อื
เพิ่นมาจั่งใดพญาแถนเพิ่นมาแต่ไส
ม
เพิ่นใส่ชุดขาวลงมาบอกให้ว่าไปบวชนะครับ
อืม
เพิ่นใส่ชุดขาวบ่
ครับ
เป็นผู้ชายหรือแม่หญิง
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายโอ้เอาพญาแถนนี่เป็นผู้ชายเนาะ
เป็นพญาพญาแถนเป็นเป็นผู้ชายบ่
ครับ
เพิ่นมาแต่ไสครับเพิ่นมาหาน้องก้องเนี่ยครับ
อืม
เพิ่นมาแต่เทิงพู้นแหล้วครับ
เทิงใดครับ
เทิงฟ้าพู้นแหล้ว
มาแต่เทิงฟ้า
ครับ
ห่วยครับพ่อเทือง
เพิ่นมาหาน้องก้องเพิ่นอยากให้น้องก้องไปบวชให้อยากให้ไปบวชอยากให้เฮ็
ครับ
อืม
ดบุญบอกง่ายๆซะเนาะอืมเพิ่นมาว่าจั่งใดอีกแหน่น้องก้อง
ครับ
เพิ่นมาบอกเลขนั่นนะ
มาบอกเลข
อืมเป็นเฒ่าปานไหนหรือหนุ่มปานไหนเฒ่าบ่หรือผู้หนุ่มพญาแถนนี่ครับ
อืม
ประมาณเจ็ดสิบเก้านะ
โอ้เข้าแล้วเนาะเจ็ดสิบเก้าก็เฒ่าแล้ว
เจ็ดสิบเก้า ห่วย สิบ่แม่นบอกเลขบ่ล่ะครับพ่อเทือง
<laughs>
<laughs> รู้จักหรืออายุเลยบ่ครับน้องก้องเพิ่นมีเส้นเด้น้องก้อง
โอ้ เฒ่าแล้วคันเจ็ดสิบเก้าปีเนาะ
เอาเขียนเจ็ดเก้าลงนำแหน่รู้จักอายุเพิ่นเลยบ่ครับน้องก้อง
เออ
ครับ ประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณนั้นเพิ่นบอกบ่หรือประมาณเอาเพิ่นบอกบ่
ประมาณประมาณ
ประมาณ
ประมาณเอา
อ๋อประมาณเอา
ประมาณเอาบ่
อื
ครับ
บ่เป็นหยังก็เอาตัวเลขที่เพิ่
ม
อ๋อ
นบอก
อันเพิ่นมาแต่เทิงฟ้าบ่ครับ
ครับ
โอ้
เพิ่นก็สิเหาะลงมาล่ะเนาะ
แม่นครับ
ก็สิเหาะลงมาใส่ชุดขาวแม่นบ่
<laughs> ใส่สูทขาวครับ
แม่น
เอฟซี
อ๋อมามาหาน้องก้อง
ผมสั้นหรือผมสั้นหรือผมยาวขอโทษขออภัยครับพ่อเทือง
ผมสั้น
เออตัดนะครับ <laughs> ผมสั้น
ครับ
โอ้อายุเจ็ดสิบเก้าปีผมสั้น
ครับ
ครับ
อยากให้ไปบวชให้ว่าซั่นอยากให้ไปเฮ็ดบุญเว้าง่ายๆซะเนาะบ่แอมเนาะ
ครับ
เพิ่นจะให้น้องน้องก้องนี่ไปไปเฮ็ดบุญบารมีแก่ตัวเองอิหยังน่ะ
คือฮู้ว่าเพิ่นเป็นพญาแถนครับ
เพิ่นบอกบ่หรือจะจั่งใด
เพิ่นบอกครับ
อ๋อเพิ่นเพิ่นบอกมาเอง
อืม
แม่นครับ
อื มเพิ่นก็สิว่าเออน้องก้องไปบวชเด้อจังเฮ็ดเฮ็ดบุญสร้างบุญบารมีให้ตัวเองจังซี่บ่
แม่นครับ
อ๋อแต่ว่าเพิ่นน่ะมาบอกเลขเพิ่นว่าเพิ่นมาบอกเลขนำ
แม่นครับ
อ๋ออ๋อรถหลายไปมื้อนี้เนาะ
รถหลายครับ
แสดงว่ายังกลับสงกรานต์เพิ่นได้กลับที่นี่เพิ่นบอกตัวใดน้องก้อง
เก้าสี่ครับ เก้าสี่ห้าครับ
สามตัวบ่
ครับ
เก้าสี่ห้า
ครับ กับสี่
สองตัวเพิ่นบอกบ่
บอกครับ กับสี่หกครับ
เก้าสี่ห้ากับสี่หกห่วยสี่ห้าสี่หกเลขเลี่ยงเลยตัวนี่
ครับ
เนาะเก้าสี่ห้าคันตัดเลขมันก็สี่ห้ากับสี่หกว่าซั่นอืม
ครับ เลขเก้าหมุนขึ้นเป็นหกก็หกห้าสี่ก็ได้ <chuckles>
หกห้าสี่หรือว่าสี่เก้าจังซี่บ่
ครับผม เอาแอดมินเป็นคนจดครับ
<laughs> แม่นตัวเนาะ อ๋อ
เก้าสี่ห้า เลขเก้าหมุนขึ้นเป็นเลขหกนำครับ
แต่ว่าตามจริงแต่เก่าก็ก็เคยมีองค์ปู่อยู่ดอกเนาะที่มาบอกอยากให้น้องก้องไปบวชเนาะ
ครับ ครับผม
คล้ายๆว่าเพิ่นตอนคลิปแรกๆเพิ่นดวงเพิ่นบ่ค่อยดีจังซี่นะครับผมท่านผู้ชมตอนมาเจอใหม่ๆหน้าตาก็เบิ่งจั่งใดล่ะเนาะบ่แอมเนาะคือคนอาจจะมีมีจั่งใดล่ะอาจจะดวงบ่ดีหรือว่าจั่งใดประมาณจังซี่นะครับผมหน้าตาบ่ผ่องใส
ครับ ครับ
หน้าเศร้า ๆ
แม่นหน้าตาก็บ่ผ่องใสแบบหมองหมองคล้ำจังซี่นะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้หน้าสดใสขึ้นโอ้เพิ่นอยากให้ไปบวชให้ไปสร้างบุญบารมีให้แก่เจ้าของเนาะสามตัวเก้าสี่ห้าแม่นบ่น้องก้องเพิ่นบอกสองตัวเด้บัดนี้
ครับ สี่หกครับ
สองตัวยังสี่หกคือเก่าครับผมเก้าสี่ห้ากับสี่หก
ครับผม ครับ
แล้วเพิ่นว่าจังไดอีกแน่น้องก้องบัดนี้เพิ่นว่าจังไดอีก
เพิ่นบอกส่ำนี้ครับ
เอาบอกซ้ำนี่
ครับ
อืมบอกให้แต่ว่าไปบวชแล้วก็บอกเลข
ครับ
อืมคันถือนี่ไปบวชให้เพิ่นบ่ล่ะนี่คันออกสามตัวนี่สิไปบวชให้เพิ่นอยู่บ่
บวชครับ บวชครับ
อืมบวชอยู่ก็อยากบวชอยู่คือกันอยู่เนาะครับผมเนาะแต่ว่ามันก็ขาดประตูปัจจัยคือว่าหั่นล่ะ
ครับ เขียนเขียน อายุเจ็ดสิบเก้าลงนำนะครับ
คนเฮาสิบวชได้ก็บ่แม่นว่าจะไปบวชก็สิบวชโลดเด้
ครับ
มันก็ต้องมีปัจจุปัจจัยนำแน่
ครับ
เนาะใส่ซองให้ครูบาอาจารย์เพิ่นแหน่ว่าไปล่ะ <laughs> เอ้ามาว่ากันครับผมเก้าสี่ห้าเด้อครับสามตัวสองตัวนี่สี่หกบาแอมว่าอย่าลืมเด้อหกกับเก้าจะเรียกกัน
ครับ
กันซื้อสี่หกให้กลับเป็นสี่เก้านำแน่เด้อลองพิจารณาเบิ่งครับผมนี่
ครับ
แต่จากความฝันก็จะบ่หลายดอกครับผมก็สิประมาณนี้ล่ะเป็นตามที่น้องบอกว่าเป็นพญาแถนอายุเจ็ดสิบเก้าปีเพิ่นว่าประมาณส่ำนี้บ่าวแอมก็เลยว่าเขียนไว้นำแน่ว่าซั่นน้องก้องคือสิรู้จักว่าอายุเจ็ดสิบเก้าปีแท้ว่าซั่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าประมาณเอาแต่ว่าเพิ่นบอกนั่นก็คือเก้าสี่ห้ากับสี่หกอายุเจ็ดสิบเก้าปีน้องก้องว่าไผมักลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะครับผมเนาะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานนะครับผมซื้อชุดใดก็สร้างอยู่ในนี่สามตัวสองตัวให้ถือสามตัวตรงๆสองตัวจังๆมีเงินมีคำกันสุขทุกคนเนาะครับผมเนาะอ่ะให้ทุกท่านโชคดีคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่ครับท่านผู้ชมพระเจ้ามีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของค้าของขายเนาะเมตตามหาเสน่ห์เมตตานิยมสีเผิงน้องสร้างครับผม ขอบคุณน้องก้องครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลงหรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่ารถผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ลูกดาษโยมไปล่องใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่ นี่มันไม่คุ้น
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
เออเออ พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทรงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา